องค์การบริหารส่วนจังหวัด
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและชมรมรักลำน้ำเข็กดันยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวพิษณุโลกเที่ยวได้ทุกฤดูกับกิจกรรมการท่องเที่ยวในฤดูฝนพิษณุโลก Rainy Season ชาวจังหวัดพิษณุโลกขอเชิญท่านที่มีใจรักการท่องเที่ยวธรรมชาติและผจญภัยเข้าร่วมเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเข็กเปิดฤดูกาลล่องแก่ง สาม และ สี่ กรกฎาคมนี้ณ น้ำตกหลังสวนแคมป์ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักระหว่างหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ท่านจะได้สัมผัสกับความเขียวขจีของแมกไม้และการล่องแก่งลำน้ำเข็กที่ขึ้นชื่อว่าเป็น The Best Practice ระดับประเทศ กิจกรรม Adventure Rally ล่องแก่ง กิจกรรมไตรกีฬา มวยแพยาง บีบีกัน การแสดงมินิคอนเสิร์ต อาหารแสนอร่อยในจังหวัดพิษณุโลกพร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน สนใจสำรองห้องพักและเรือแพยาง ติดต่อสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด